โกยไปเท่าไหร่ เปิดตัวเลขเงินรางวัล วิวกุลวุฒิ หลังผงาดแชมป์ขนไก่เอเชีย 2025 เดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ต่อเนื่องสำหรับ วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์นักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยที่สามารถคว้าแชมป์รายการเอเชียแชมเปี้ยนชิพ 2025 มาครองได้สำเร็จ โดยในรอบชิงชนะเลิศนักตบลูกขนไก่หนุ่มวัย 23 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะลู่กวางซูมือ 20 โลกชาวจีนไปได้แบบไม่ยากเย็นหลังจากที่เป็นฝ่ายออกนำก่อน 1-0 เกม 21-12 จากนั้นในเกม 2 ก็ยังทำผลงานได้ดีนำห่าง 11-6 จนสุดท้ายคู่แข่งขอยอมแพ้เนื่องจากได้รับบาดเจ็บบริเวณหลัง พร้อมกันนี้ยังได้รับเงินรางวัลมาครอง 35,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 1,172,000 บาท ขณะที่ลู่กวางซูรองแชมป์คว้าเงินรางวัล 17,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 570,000 บาท สำหรับวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์นักตบลูกขนไก่ชาวไทยมือ 5 โลกในปัจจุบันถือเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์เอเชียมาครองหลังจากที่ก่อนหน้านี้ซูเปอร์แมน บุญศักดิ์พลสนะรุ่นพี่เคยได้รองแชมป์ในปี 2006 สร้างประวัติศาสตร์ วิวกุลวุฒิ ไล่ต้อน นักตบลูกขนไก่จีนผงาดแชมป์เอเชีย 2025 จุดเปลี่ยนสำคัญ โค้ชคิม พูดถึง วิวกุลวุฒิ หลังชนะ โล ลูกศิษย์เธอศึกเอเชีย